วันนี้เรามากันชิวๆนะวันนี้ครูดีมไม่ได้เร่งรีบอะไรมากเนาะเพียงแต่ว่าออกจากห้องเรียนแล้วก็นั่งทำการบ้านเนาะนั่งเขียนการบ้าน ตอนไปสอนเขานะครูดีมสอนเขียนบทกวี สอนเขียนคอนเทนต์ที่เป็นลักษณะของ บทกวีมีฉันทลักษณ์เนาะก็สนุกดีนะก็ได้ผ่อนคลายเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มันเป็นตัวตนของครูดีมแท้ๆนะครูดีมเป็นนักเขียนใช่ไหม แล้วครูดีมก็เป็นกวีทีนี้เวลาที่ครูดีมไปเล่นบทบาทของครูสอนเขียนเนี่ยครูดีมจะฟินมากๆแล้วก็รู้สึกเหมือนเราไม่ได้ทำงานเนาะเหมือนเราได้พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะ user ทุกคนที่เข้ามาวันนี้ทุกคนที่เข้ามาตรงนี้นะช่วงบ่ายนี้มันเป็นช่วงของการสร้างรายได้ออนไลน์ใช่ไหมการสร้างรายได้ด้วยต้นทุน0 บาทนะครูดีมวันนี้ครูดีมมีเรื่องราวมาแชร์เยอะเลยนะ ใครมีคำถามอะไรหรือว่าอยากรู้จักครูดีมมากขึ้นนะสำหรับ user ใหม่ๆบน TikTok หรือว่า user เก่าๆที่กำลังจะเริ่มต้นสร้างรายได้นะ พิมพ์ชื่อเล่น ทักทายกับครูดีมไว้เลยนะวันนี้ครูดีมมีเรื่องเล่า สนุกสนุกนะที่ทุกคนก็ ทำได้อะไรอย่างเงี้ยให้ฟังเนาะ แต่ตอนนี้ครูดีมขอแชร์ประสบการณ์ตัวเองก่อน ครูดีมเป็นศิลปิน ในส่วนตัวจิตวิญญาณของครูดีมอะครูดีมเป็นศิลปิน สวัสดีฮะ user สุทธิอะไรอะสุทธิอะไรอ่านไม่ทัน user B35 ด้วยฮะ เป็นศิลปินแล้วเวลาที่ครูดีมได้ไปถ่ายทอดส่งต่อเรื่องราวที่มันเป็นเชิงศิลปะ ครูดีมไปสอนเขียนใช่ไหมเขียนบทกวีสอนเขียนบทความสั้น สอนเขียน คอนเทนต์เชิงฉันทลักษณ์นะถ้าใครอยากเรียนรู้ก็ทักทายครูดีมมาได้นะเป็นห้องสอนฟรี ส่วนถ้าใครที่จะทำเป็นผลงานของตัวเองเป็นเล่มหรือเป็นอะไรมาอันนั้นมันจะมี ค่าใช้จ่ายอันนั้นก็ต้องคุยกันต่อไปนะถ้าเกิดว่าไปเรียนเขียนแบบที่จะให้มีผลลัพธ์เป็นผลงานออกมาเลยมันก็ต้อง ครูดีมมีสำนักพิมพ์เครือข่ายอยู่เนาะเราสามารถส่งต่อไปแล้วก็สามารถพิมพ์เป็นหนังสือมีหนังสือมีปกเป็นของตัวเองได้เลยนะ ทีนี้พอเวลาครูดีมไปอยู่ใน เรื่องราว ของการเขียนใช่ไหมครูดีมก็เหมือนได้พักผ่อนเหมือนได้รีแลกซ์ตัวเองอะ เพราะว่ามันเป็นจิตวิญญาณมันเป็นพลังงานของความสุข วันนี้ครูดีมเลยรู้สึกชิลกับตัวเองรู้สึกอิ่มเต็มในตัวเองมากเลยเหมือนกับว่าช่วงเช้าครูดีมได้ไปเติมพลังให้กับตัวเองด้วยกัน ไปอยู่ใน สภาวะอารมณ์แห่งความสุนทรี แล้วก็พอสายๆมาก็มีความอาจจะขยับขึ้นมานิดนึงในเรื่องของอารมณ์มาสู่เรื่องราวของการเรียนรู้ครูดิมก็แต่ครูดิมก็ไปเรียนรู้ในเรื่องของพลังงานอีกแหละในเรื่องของพลังงาน ที่มันเป็นเรื่องราวของความสุข มันก็เลยวันนี้ช่วงเช้ามานี้ครูดิมฟูมากๆเลยนะ แล้วก็เวลาที่จะมาส่งต่อกับเพื่อนๆมันก็เลย เหมือนเอาพลังของความสุนทรีนะมาบอกเพื่อนๆด้วยนะ ทีนี้เมื่อวานเนี่ยครูดิมเกริ่นไปว่าครูดิมเปิดโปรเจกต์ใช่ไหมเปิดโปรเจกต์การสร้างรายได้ออนไลน์นะ หลายคนก็ทักเข้ามาถามครูดิมว่ามันคืออะไร มันคือการเรียนรู้ มันคือการเรียนรู้ซึ่งครูดิมจริงๆมันคือคอร์สหนึ่งนั่นแหละ เป็นคอร์สหนึ่งคอร์สเกี่ยวกับพลังงานการสร้างตัวตนระดับหนึ่งแต่ครูดิมเอาไปเชื่อมโยงกับธุรกิจด้วย คือทุกคนที่เข้ามา เข้าโปรเจกต์นี้กับครูดีมโปรเจกต์990 บาทเนี่ยนะ ได้ความรู้ได้การเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องมือการทำการสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ครบถ้วนเลยนะรวมทั้งได้ตัว ผลิตภัณฑ์หรือว่าได้เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ แล้วก็มี เขาเรียกว่ามีธุรกิจเป็นของตัวเองเลย คือเรื่องราวตรงนี้มันต้องเข้ามาเรียนรู้เนาะมันถึงจะเข้าใจเพราะว่าจะให้ครูดีมาเล่าทั้งหมดตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้คือเอาเป็นว่าใครที่เข้ามาบนออนไลน์แล้วรู้ตัวเองแล้วว่าเฮ้ยฉันต้องการมีรายได้ บนโลกออนไลน์โดยการใช้ต้นทุนน้อยที่สุดหรือว่าไม่ใช้ต้นทุนเลย แต่คุณต้องมีพลังงานนะคุณต้องมีจิตวิญญาณคุณต้องมีหัวใจของคุณมามีความมุ่งมั่นมากพอ ถ้าวันนี้คุณบอกว่าเฮ้ยฉันกระโดดขึ้นมาบนออนไลน์หรือฉันอยู่บนออนไลน์มาตั้งนานแล้วแต่ฉันยังไม่สามารถที่จะสร้างตัวตนสร้างรายได้ได้เลยเนี่ย วันนี้ถ้าเจอครูดีมให้คุณตัดสินใจเพราะว่าสิ่งที่ครูดีมและทีมงานกำลังจะให้ก็คือการส่งต่อคุณค่าที่ทุกคนมีไปสู่ผู้คน เพราะฉะนั้นใครที่อยากรู้เรื่องราวความลับของโลกออนไลน์ วันนี้ถ้ามาเจอกันแล้วเนี่ยอย่าให้โอกาสนี้มันผ่านไป ตอนนี้ผู้คนมากมายกำลังแสวงหา ผู้คนมากมายเนี่ย ทั้งที่ยังอยู่ในออฟไลน์อยู่หรืออยู่บนออนไลน์อยู่แล้วทุกคนกำลังแสวงหาความลับ ของการสร้างเงินบนโลกออนไลน์ แล้วครูดิมการันตีกับทุกคนว่าครูสามารถถ่ายทอดสิ่งนี้ให้กับทุกคนได้ทันทีเดี๋ยวนี้ เพียงทุกคนเอาหัวใจของตัวเองเข้ามาในโปรเจกต์3 เดือนเนี่ย ไตรมาสสุดท้ายของปี 2564 ด้วย ต้นทุนทางองค์ความรู้ทำไมครูดีมถึงต้องตั้งราคามาจากราคาที่พวกครูเนี่ยทีมงานไปร่ำเรียนกันมาในหลักหมื่นหลักแสนเนี่ย เหลือแค่990ซึ่งมันเป็นตัวเลขมงคล ที่ครูดีมคิดออกมาแล้วว่าตัวเลขนี้แหละมันโอเคที่สุดแล้ว สำหรับการแลกเปลี่ยนพลังงานการส่งต่อพลังงานเพราะว่าการให้ โดยที่ ไม่มีการแลกเปลี่ยนหรือไม่มีข้อแม้เงื่อนไขเลยมันจะไร้ค่า เพราะฉะนั้นการที่เราจะเชื่อมโยงความมุ่งมั่นของมนุษย์เนี่ยมันต้องใช้หลักจิตวิทยาก็คือต้องมีการจ่ายออกไปก่อนเพื่อเป็นการเขาเรียกว่าเป็นล่อพลังงาน990 บาทสำหรับการเรียนรู้ความลับ ของการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยบนโลกออนไลน์ มาร่วมโปรเจกต์3เดือนแสน3เดือนล้านกับครูดีม ทุกคนสนใจแค่จิ้ม ลิงก์หน้า TikTok ของครูดีมและทักทายมาคุยกันจิ้มไปจะไปเจอเพจของครูดีมสอนรวย หรือว่าถ้าใครที่จะ ไป add ไลน์ OA ของครูดีมก็ได้ก็จะมี ไลน์ OA อยู่นะ add อะไรที่ไปดูในบนหน้า TikTok นะมี ไลน์ แอดอยู่นะ เข้ามาคุยถามครูดีมก่อนได้ เป็นการสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ด้วยต้นทุน0 บาท เรื่องจริง วันนี้ครูดีมมีพลังงานที่อิ่มเต็มแล้วก็มีความสุขมากๆกับเรื่องราวที่ครูดีมทำมานี่คือวิถีของครูดีมนะ วันนี้ก็ยังมาในลุควันนี้ครูดีมขี้เกียจเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นครูดีมสอนรวยลุคสวยๆนะครูดีมช่วงเช้ามาอยู่ในเรื่องราวของศิลปะมาตลอดนะครูดีมเข้าห้องเรียนศิลปะ หรือว่าเข้าไปสอนศิลปะครูดีมก็ไปด้วยชุดลุคแบบนี้เพราะฉะนั้นก็เลย วันนี้รู้สึกว่าลุคนี้มันฟินแล้วล่ะมันเป็นตัวเองดีละก็เลยออกมากับเพื่อนๆในลักษณะของ real time ไปเลยดีกว่า เพราะว่าเมื่อเราถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยเราจะไม่ fix เรื่องกายภาพภายนอกแหละเราจะเน้นในเรื่องของพลังงานภายในมากกว่า เนาะ สวัสดีฮะน้องโนอี้1140พิมพ์ชื่อเล่นที่เป็นภาษาไทยให้ครูดีมมั่งก็ได้นะสำหรับคนที่กำลังต้องการสร้างรายได้บนโลกออนไลน์นะ มาคุยกับครูดีมครูดีมจะบอกความลับ มันเป็นความลับสุดยอดเลยของคนที่จะสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยบนโลกออนไลน์ด้วยความสุขด้วยนะ เพราะว่า เดี๋ยวครูดีมแชร์ให้ฟังนิดก็ได้ อันนี้ครูดีมเรียนรู้มาจากอาจารย์บัณฑิตนะอาจารย์บัณฑิตบอกว่า ความรวยหรือว่า เรียกว่าไงเดีย วิถีชีวิตมนุษย์ละกันวิถีชีวิตมนุษย์ที่เกี่ยวกับเรื่องความมั่งคั่งร่ำรวยมันมีอยู่สี่ระดับ4แบบ คนน่ะเวลาที่เขามี mindset หรือวิธีคิดเกี่ยวกับสิ่งต่างๆรอบตัวหรือสิ่งที่เขาปรารถนาเนี่ย ผู้คนจะมีอยู่4กลุ่ม ก็เดี๋ยวครูดรีมเล่าให้ฟังแล้วเพื่อนๆก็ <laughs> ลองพิจารณาซิว่าตอนนี้เราเป็นมนุษย์กลุ่มไหน